แอร์ ภัณฑิลา นอยร้องไห้ถูกชาวเน็ตป้าข้างบ้านวิจารณ์ลูกอ้วน ขยับบทบาทเปลี่ยนโหมดชีวิตมาเป็นคุณแม่ยังสาวพิธีกรสดใสเบอร์แรงแอร์ ภัณฑิลาเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกสาวน้องทิล่าท่ามกลางยุค แชท จี พี ที และสังคมชาวเน็ตป้าข้างบ้านที่เลี้ยงชาวโซเชียลคอยวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดควงลูกสาวสุดน่ารักมาเปิดพัฒนาการเมาท์มอยผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มช่องเวิร์กพอยต์หมายเลข ยี่สิบสาม กับพิธีกรตัวแม่ที่หนูแหม่มสุริวิภาพร้อมเปิดอกเปิดใจตอบดราม่าการเลี้ยงลูกด้วยตัวเองแต่ก็ต้องจิตตกกับคอมเมนต์ชาวเน็ตถึงขั้นน้ำตาแตกเลยทีเดียว เลี้ยงลูกตอนนี้ต้องเจอกับสังคมชาวเน็ตป้าข้างบ้านคอมเมนต์การเลี้ยงลูกของเราผ่านโซเชียลเสมอ คือหนูต้องบอกตรงๆว่าเวลาที่มีใครแนะนำอะไรเข้ามาเขาหวังดีและพื้นฐานมันมาจากความหวังดีอย่างเช่นเด็กไม่ควรมัดผมแบบนี้นะเพราะกระหม่อมมันบางลูกอ้วนไปหรือเปล่าทำไมจับลูกนอนแบบนี้ทำไมอุ้มแบบนี้กินนมแบบนี้คือแบบว่ามาเต็มหลายสำนักมากมาหลายตำรา พออ่านคอมเมนต์แรงๆแล้วรู้สึกยังไงบ้าง หน่อยค่ะร้องไห้เลยหนูรู้สึกว่าความหวังดี แต่สัญชาตญาณของแม่ทำไมเราผิดมันดูไม่ work เหรอทำไมคนนี้บอกว่าใช่คนนี้บอกว่าไม่ใช่ทำไมคนต้องมาบอกว่าลูกอ้วนเกินไป ทำไมถึงเลือกที่จะอ่านข้อความทั้งที่ช่วงเป็นแม่ฮอร์โมนมันตก หนูคิดว่าหนูมีภูมิต้านทานที่ดีหัวเราะ คิดว่ามีภูมิต้านทานที่ดีมาตลอด จนรู้ว่าฉันฮอร์โมนตกแล้ววันนั้นร้องไห้นั่งเสียใจมากว่าฉันเป็นแม่ที่ไม่ดีหรือเก็บทุกคอมเมนต์ที่ว่ามาคิด คอมเมนต์ที่ชมลูกเราน่ารักเราไม่เห็นเลยรู้สึกนอยเสียใจมาก แล้วกลับมาตั้งสติแข็งแรงได้เอาตอนไหน มันเหมือนกับว่าโดนบ่อยๆบวกกับว่าฮอร์โมนมันเริ่มกลับมาปกติ มันก็ดีขึ้นนะทุกวันนี้เรามองกลับไป คิดว่าเขาแค่หวังดี เอาจริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย มันอยู่ที่เราวันนั้นที่ใจเราอ่านพลังใจเราอาจจะยังไม่พร้อม มันยังไม่แข็งแรงนะวันนั้น เห็นว่าลงทุนไปเรียนจิตวิทยาเด็กด้วยอันนี้เรียนด้วยเหตุผลอะไร หนูจะบอกว่าตอนนี้มันมีข้อมูลหลายสำนักแหละที่เราสามารถหาอ่านง่ายๆในการเลี้ยงลูกสงสัยอะไรถาม ChatGPT ก็ได้สงสัยอะไร search ไปก็จะเจอแต่สิ่งหนึ่งที่หนูค้นพบเลยว่าตำราอาจจะไม่เหมือนกัน หมอคนนั้นพูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนี้ตรงกลางคืออะไรอะไรที่เหมาะกับบ้านเราก็เลยไปเรียนตัดสินใจหาอะไรที่โอเคเหมาะกับเราคือหนูพึ่งทุกสำนักไม่ได้หรอกแต่เลือกที่จะหยิบเอา ได้เรียนรู้อะไรจากการไปเรียนจิตวิทยาเด็ก อย่างเช่นข้อคิดจากคุณหมอปกติแทนก็จะบอกว่าเด็กดูจอไม่ได้เลย แอร์ก็สงสัยว่าดูจอกับเห็นจอแตกต่างกันยังไงบางที่อยากรู้ว่าเหตุผลของการดูจอไม่ได้มันคืออะไร พอไปศึกษาก็คือภาพมันตัดเร็วเกินไป frame rate มันเกินไปหรือบางเรื่องไม่เหมาะกับช่วงวัยและเป็นการสื่อสารด้านเดียว จอพูดตลอดเวลาและเขาไม่มีโอกาสตอบโต้ ข้อคิดหลักที่ได้จากการไปเรียนหลักจิตวิทยาเด็กเอามาปรับใช้กับการเลี้ยงลูก หัวใจหลักๆในการเลี้ยงเด็กจริงๆเลยมันมีอยู่สามข้ออย่างเวลาเราเห็นเด็กลงไปดิ้นที่พื้นอยากได้นู้นอยากได้นี้บางครั้งจะคิดว่าลูกฉันมีปัญหาลูกฉันดื้อ แต่พอหนูเรียนปุ๊บหมอก็จะพูดเลยว่าไม่ใช่ปัญหาของลูกคุณคนเดียว มันคือพฤติกรรมตามวัยของเด็กทุกคนเด็กทุกคนในวัยนี้เขาเริ่มแสดงตัวตนออกมาอย่าไปว่าเขาเขากำลังแสดงและเขาก็ไม่รู้ว่ามารยาทคืออะไร เราจะไม่ห้ามลูกทุกๆอย่างค่ะ ถ้าเราห้ามเขาทุกอย่างเขาจะไม่มีตัวตนของเขาเลยอย่านู้นอย่านี้เปลี่ยนจากคำว่าอย่าวิ่งเป็นเดินช้าๆนะลูก ซึ่งในวัยของเขาบางทีมัน คิดต่อไม่ได้เก็บคำสงวนคำไม่ห้ามอย่าหยุด